สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพรชชี่จะมาทำนะคะมะเขือม่วงผัดพริกกระเทียมใบโหระพานะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้ป้าเพรชชี่ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือม่วงเราก็จะมาทำการหั่นนะคะ ก่อนหั่นนะคะ ก็ต้องเตรียมน้ำนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราหั่นแล้วปกติอะเวลามะเขือมาโดน อากาศมันจะดำนะคะ เราก็เลยต้องนี่ค่ะ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้หน่อยนะคะ หั่นเฉียงนะคะ นี่ค่ะ หั่นเฉียงแบบนี้ จนหมดทุกชิ้นเลยค่ะแฟนทางบ้าน แล้วก็มาแช่น้ำเกลือไว้นะคะ นิดนึงก็จะเริ่มนั่นแล้วนะคะ ต้องกดลงหน่อยนะคะ เหลือจานสุดท้ายค่ะป้าเพชรซี่ไปซื้อมาจากตลาดป่า เกือบไม่ได้ค่ะ <laughs> จากนั้นนะคะ แฟนทางบ้านป้าเพชรซี่ก็จะเอาเนี่ยค่ะ เอามะเขือของป้าเพชรซี่เนี่ย มาต้มนะคะ เนี่ยต้มอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งน้ำเกลือนะคะ เกลือเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ต้มไปเลยนะ มันจะล่นเวลาการผัดนะคะ สัก10 นาทีนะคะ แฟนทางบ้านก็คือนี่แหละค่ะ ป้าเพชรซี่ทำไมถึงหั่นใส่หม้อนะคะ ก็คือจะได้ยกต้มได้เลยนะคะ มันจะได้ล่นเวลาการผัดค่ะ และมันจะไม่เลี่ยนด้วย มันจะไม่ดูดน้ำมันค่ะ มันจะดูดน้ำแทนค่ะ ประมาณ10 นาทีค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ แฟนทางบ้านต้มแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้เลยนะคะ เวลาผัดแบบนี้มันจะไม่เลี่ยนนะคะ แฟนทางบ้าน ถ้าเราลวกก่อนนะคะ บางคนก็จะเอาไปทอดก่อนอันนั้นโอ้โห อย่างอมน้ำมันเลยนะคะ อย่างเลี่ยนเลยนะ ต้มกับน้ำเกลือที่เราแช่ไว้นั่นแหละค่ะ ส่วนเครื่องแกงของเรานะคะ ก็จะมีแค่2อย่างนะคะ แฟนทางบ้าน พริกกับกระเทียมนะคะ บุบๆนะคะ หรือจะตำละเอียดก็ได้นะคะ แต่ป้าเพชรซี่ กลัวลุงคริสกินไม่ได้ ก็เลยบุบๆเอา ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยพริกกระเทียมของเราค่ะ ก็ผัดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ ไม่ต้องให้ไหม้นะคะ จะขมค่ะ มันก็ตามด้วยนี่ค่ะ มะเขือม่วงของเราค่ะ สุกง่ายค่ะ เพราะเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เขาจะทำให้ผัดง่าย นี่ก็จะปรุงรสเลยค่ะแฟนทางบ้าน ก็ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงนัว ผงปรุงรสจัดไปตามชอบเลยค่ะ ก็ชิมรสนะคะ แฟนทางบ้านเอารสที่เราชอบเลยนะคะ ผัดง่ายค่ะ ถ้าเรา ลวกก่อนหรือว่าต้มก่อนนะคะ พอได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ก็ตามด้วยใบโหระพาเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แฟนทางบ้านเห็นไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมะเขือม่วงนะคะพริกกระเทียมใบโหระพา ก็ลุงคิดขอเป็นไข่ต้มนะคะ เราก็ไม่มีเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะคะ ในบ้านฝนตกค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ กินไปด้วยกันค่ะ ก็
Enjoy.
ช่วงที่ไปซื้อมะเขือนะคะ พอดีมีร้านส้มตำมาไปที่อยากกินค่ะ อากาศมันครึ้มค่ะ แฟนทางบ้าน อากาศครึ้มมากเลย ก็เลยซื้อมา แล้วก็ มันฝนมันลงพรำๆ หูยเห็ดเยอะมาก เห็ดเยอะมากที่ตลาดปากใกล้ๆบ้านเราค่ะ ได้เม็ดกระถินมาด้วยค่ะ ก็ทรงไปทาง จะเน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ซื้อมา เนี่ยค่ะ ก็อยากกินค่ะ ถุง20 บาทนะเนี่ย ได้แค่นี้ค่ะ ก็เหลืองๆหน่อยค่ะ
Why you say so dangerous? The heck in the market you say so dangerous?
เห็ด ใช่เพราะว่าป้าเพชซี่ก็เห็ดแปลกๆก็ไม่กล้าซื้อมา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าบางคนเอามาต้มกินแล้วอะบางทีเดทไง ที่ได้ because some mushroom you cannot eat
Oh really?
เห็ดบางอย่างกินไม่ได้
She buy the wrong one or what?
A lot in the new ก็กินเห็ดก็ระวังกันหน่อยนะคะ แฟนทางบ้าน เพราะว่าบางทีเห็ดเขาขายเป็นกองเป็นจานอย่างนี้นะคะ บางทีมันมีเห็ดพิษด้วยอะไรด้วยนะคะ ป้าเพชซี่กับแม่จะกินแต่เห็ดที่เรารู้จักค่ะ อย่างเห็ดเผาะ เห็ดปวกอย่างเงี้ยค่ะ
Mm.
เห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดอะไรที่เรารู้จัก คือ I and my mama จะ eat what เห็ดที่ we know เห็ดที่
You know what can happen if you go take heck in the jungle?
yeah.
You take the right, you take good mushroom, good mushroom. You take one mushroom that is not okay, that have poison inside. You take in your basket.
อืม
Later you cannot eat all them.
ใช่ ลุงคริสบอกว่ามันมีบางคนเขาไปเก็บเห็ด
Yeah.
ทีเนี้ยมันเก็บเห็ดพิษมาดอกหนึ่งอะค่ะ แล้วเอาไปใส่รวมกับเพื่อนๆอะไอเห็ดเนาะมันจะนั่นง่ายอะค่ะ มันจะแบบว่าอะไรนะ มันจะอะไรมันเป็นฝุ่นเป็นผงง่าย มันจะแตกง่ายนี่มันก็จะไปรวมกับเพื่อนมันทำให้ทั้งตะกร้ากินไม่ได้เลยนะคะ
Yeah. You remember Dave, our friend?
อ๋อ
He's professional for mushrooms now.
อื ม
Every year in September, he go to the forest to go collect mushroom.
อืม
He know all mushrooms that you can eat and yeah.
อือ ฮึ
He tell me that.
เพื่อนลุงคริสนะคะ คนที่เคยไปเกาะลันตาพวกป้าเพรชชี่หลายปีแล้วล่ะ ตอนนั้นพวกป้าเพรชชี่น่าจะอยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะ ที่ว่าหน้าหล่อๆค่ะ หน้าเด็กๆอะค่ะ เขารู้จักเห็ดแบบที่ยุโรปเนี่ยเกือบทุกชนิดเลย professional มากลุงคริสบอก เขาจะบอกลุงคริสว่าอันนี้กินได้อันนี้กินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะป้าเพรชชี่เนี่ย จะกินเฉพาะเห็ดที่เรารู้ ไม่รู้ไม่กล้ากินอะไม่ค่อยเก่งเรื่องเห็ดค่ะ I just eat only I know if I don't know I ไม่กินไม่เอา
Yeah, me too. Yeah, I not like, I not risk it.
ใช่
Mm.
เพราะว่าเห็นข่าว บางทีเห็ดอะไรก็ปกติมันถ้าเกิดเห็ดทั้งหม้อมันนั่นแต่มันมีเห็ดพิษหลอกดอกเล็กๆอยู่ดอกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราอันตรายเป็นอันตรายได้นะคะแฟนทางบ้าน
I like that. Good.
อร่อย อร่อยไหม
Mm-hmm. Mm-hmm.
ไม่ on the plate
Yeah, good.
มะเขือ ไข่ต้มค่ะ มันไม่เลี่ยนค่ะแฟนทางบ้านทำแบบเนี้ย ผัดก็ง่าย เอาลงกระทะคลุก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 ปรุงรสใส่ใบโหระพาก็เสร็จนะคะอย่างที่เราทำไปนั่นแหละค่ะง่าย และที่สำคัญมันไม่เลี่ยนปกติผัดมะเขือพวกนี้มันจะเลี่ยนเนาะกินสบาย กินแล้วมันบางทีมันเลี่ยนมากมันแสบคอ อากาศก็ครึ้มค่ะ ใครได้ดูคลิปก่อนเมื่อวานนะคะที่ป้าเพชซี่ลงไปอ่ะ ฝนลงทุกวันเลยค่ะ เหมือนมาลดข้าวให้เราแต่ดีไม่ท่วม แต่นาที่ตรงนี้ท่วม นาท่วม มันเป็นหินนะข้างล่างมันก็เลยท่วม ไข่อะต้มใหม่ๆอร่อย
I hope tonight ไม่มีไฟดับ Yesterday, okay, not enjoy.
เมื่อวานนี้ไฟดับค่ะ
Many hours.
ดับแบบโอ้โหเกือบ3ชั่วโมงร้อนมากต้องเอาลังอะไรเนี่ย มาพัดนะคะร้อนป้าไปซี่โทรเข้าไปที่ การไฟฟ้ามันไม่ใช่แค่หมู่บ้านเราดับ มันดับ 3-4 หมู่บ้านเลยค่ะ วันนี้เราก็หวังว่า เมื่อคืนเนี่ยมันตกหนักแล้วก็บอกว่าฟ้ามันผ่าเสาไฟ บางทีนกมันไปยืน แล้วสายไฟมันรั่วอย่างเงี้ยค่ะ หน้าฝนเนาะ ดับนานมาก พอป้าเพชซี่โทรไปแจ้งก็บอกว่ามีคนแจ้งมาแล้ว4คน ป้าเพชซี่ก็เป็น1ใน4คนนะคะเพราะว่ามันดับนานปกติมันจะดับแค่50นาที แต่เมื่อคืนมันดับหลายหมู่บ้านไงคะ แต่ที่นี้เราอยู่ใกล้เขาเราก็บอกเราอยู่ใกล้เขา เขาก็เลยไปทางไกลก่อนเพราะเราอยู่ใกล้เขา <laughs> ใกล้ไฟฟ้า them ไป fix far away first because we near them ไง <laughs> อยู่ใกล้ก็ เลยซ่อมทีหลัง
Makes sense. Makes sense for them.
อือฮึ
Oh no, thank you.
อากาศนี่คือมันกินอร่อยดีนะ อันนี้หมดสิ้นเดือนนะคะโปรนี้ค่ะแฟนทางบ้านเป็นกาแฟโปร4กล่องนี้นะคะ โปร4กล่องแถมฟรีมะม่วงแผ่นนี้นะคะ1กระปุกนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เนี่ย ประมาณ6ชิ้นนี้นะคะได้6ชิ้นไปเนี่ยในราคา999บาทนะคะฟรีค่าส่งแบบ EMS นะคะแฟนทางบ้านสนใจก็แอดไลน์ที่ป้าพี่ซี่ขึ้นมานี้ได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปสั่งใน Shopee ก็ได้นะคะหรือในเพจ Petssy Coffee หรือว่าเพจ Petssy Channel ก็ได้นะคะ แล้วก็ เพจ Petssy Coffee นะคะเราจะมีคำคมนะคะ มีแอดมินนะคะโพสต์ลงให้เกือบทุกวันนะคะนอกจากเขาติดธุระหรือว่าไปส่งของหรือว่าแพ็คของอะไรกันอย่างนี้นะคะเวลาเรายุ่งๆนะคะอาจจะไม่ได้โพสต์แต่ส่วนใหญ่จะโพสต์ลงทุกวันนะคะแฟนทางบ้านก็เข้าไปติดตามได้นะคะที่ Facebook Petssy Coffee นะคะเราจะมี โพสต์คำคมให้ได้อ่านนะคะ เกือบทุกวันต้องใช้คำว่าเกือบทุกวันเพราะว่าบางวันเราอาจจะติดธุระนะคะหรือว่าเขาหยุดงานอย่างนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้โพสต์อย่างนี้นะคะแฟนทางบ้าน ก็ไปติดตามได้เลยนะคะ
And if you not order, I eat them myself <laughs> because they're really good. They're amazing.
อร่อยมาก
They have coconut inside or something. They're really soft.
เออ
Yeah, they're really good.
มีมะพร้าวอยู่ข้างในด้วยค่ะเนื้อมะพร้าว ก็ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นโปรใหม่นะคะ แฟนทางบ้าน คือเราไม่ได้โปรโมทมากเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเยอะค่ะ เราไม่ค่อยมีเนี่ยค่ะ เยอะ ก็ถึงสิ้นเดือนก็หมดโปรก็จะเป็นโปรใหม่ ส่วนจะเป็นโปรอะไรนั้นก็ติดตาม ได้ทาง นี่แหละค่ะ ทางช่องเรานี้แหละค่ะนะคะ แล้วก็ทางไลน์ที่ถ้าแฟนทางบ้านติด อะไรนะ แชทกับเราทาง Petssy Coffee Line นะ ก็จะเห็นข้อมูลนะคะ ไอ้บ้านน้องส้มนะคะ พอฝนมา มันตก มันแบบว่ามันไม่หนา เดี๋ยวป้าเพชซี่ต้องให้พี่แดงเขามุงใหม่ค่ะ เพราะว่ามันรั่ว มีแฟนทางบ้านแนะนำป้าเพชซี่ว่า เอ๊ะทำไมไม่เอาสังกะสี คือใจเราอะสังกะสีมันเยอะละ เราไม่อยากจะแบบให้รถร้อน เพราะสังกะสีเวลาอะแดดอะมันจะร้อน เราอยากได้เป็นแบบเนี้ยแบบธรรมชาติ บางทีสังกะสีเยอะไปมันก็ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะคะ ทีนี้ บ้านน้องเป็ด เราก็จะยกให้สูงขึ้น แล้วก็จะเอาอันนี้เหมือนกันค่ะ เอาหญ้าคายหรือว่าหญ้าอะไรนี่เหมือนกัน มุงมันจะได้เย็นๆค่ะแฟนทางบ้าน แล้วเราก็กลัวงูเนาะ เราก็จะเอาตะข่ายครอบข้างหลังอีกที มันก็ค่อยๆค่อยๆให้ทีมงานก็ค่อยๆทำไปค่ะ ทำไปแบบไม่เร่งรีบอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบ้านน้องส้มเนี่ยก็ต้องมุงใหม่ มันรั่ว ลุงคิดบอกว่าตอนแรกจะไม่ให้ทำนะคะ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วมุงเสร็จแล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยดีอ่ะ แบบที่จอดรถน้องส้มอ่ะดีเลย น่ารักเลยนะคะ ก็ตัดสินใจถูกที่ทำนะคะ อย่ามองค่ะบ่นทุกวันเพราะว่าแกสงสาร ก็เลยมุงไว้เลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ สบายใจ แต่มันรั่ว ต้องมุงใหม่ มุงใหม่น่าจะดีขึ้นตอนนี้เราก็ยังเอา อย่ามองเอา เมื่อกี้ฝนตกไปนะคะ อย่ามองเขาก็เลยเอาผ้าคลุมไปคลุมน้องส้มไว้ ดีกว่าไม่มีค่ะแฟนทางบ้าน ดีกว่าไม่มีบ้านให้นาง ไปตลาดป่าก็โอ้โหทั้งเห็ดก็เยอะอึ่งค่ะ แต่ป้าพี่ซี่ซื้อมารอบแรกอ่ะไข่เยอะยายม่องชอบ แต่พอรอบสองอ่ะไข่ไม่ค่อยมียายม่องเขาไม่ค่อยอยากกินเลยอ่ะ เราเลือกไม่เป็นนะป้าพี่ซี่ไม่ได้กินไม่กินเนาะก็เลยเลือกไม่เป็น เลือกมาก็ไม่เจอไข่แกก็เลยบ่น ก็เลยไม่รู้จะซื้อมันยังไง เนี่ยคืนสองคืนมาเนี่ยค่ะ คนเดินส่องกบส่องเขียดอะไรกันเต็มเลยเนาะคิดเมื่อคืนเนาะ
Mm.
Damn find frog find อึ่งอะไรกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
I don't know what they search.
Frog
Mm-hmm.
อบอบ
Mm.
ตอนแรกจะถ่ายให้ดู แต่ฟ้ามันร้อง ฟ้ามันแลบ
They can eat all the frogs or they look for some special frogs?
อ๋อ frog
Oh. Mm.
กบเขากินได้หมด
Mm.
Baby กบ
Oh.
กบตัวใหญ่
Uh-huh.
กบตัวน้อย ปีนี้เห็ดก็ออกเยอะ เห็นน้องที่มาส่งน้ำแข็งอ่ะ เขาบอกว่าโอ้ยตรงหมู่บ้านนั้นน่ะ เห็ดปวกเต็มเลยอ่ะ
Mm.
The guy ที่มา send ice อ่ะ him say some หมู่บ้านอ่ะ
Yeah. Uh-huh.
One people ไป take care เห็ดปวก เห็ดปวกอ่ะลุงคิดเขาไม่ค่อยกินเห็ดอ่ะ จุมๆอ่ะ one bag two bag อ่ะ people have อ่ะ a lot เลยอ่ะ ถ้าเกิดมันเยอะป้าเพชซี่ก็จะซื้อมาแล้วก็มาต้มน้ำปลาไว้ค่ะ ต้มแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ กินได้เป็นปีค่ะ ไอของปีที่แล้วเพิ่งจะหมดไปช่วงที่ไอบี้มาน้องสาวป้าเพชซี่มานะคะหมดไป เพราะว่ามันเก็บได้นานค่ะ คุณคิดจะหมดแล้ว
Go. Mm.
ยังกินอยู่
<laughs> You want me clip? You want me finish the clip?
You or I up to you.
Are you?
โอเคเดี๋ยวเจอเห็ดปวกเยอะๆ ถ้ากินกับลุงคิดป้าเพชซี่จะลนค่ะ เพราะว่าลุงก็กินเร็ว ป้าเพชซี่กินช้า แล้วป้าเพชซี่ทั้งกินทั้งคุยเนาะ มันก็เลยจะช้า ก็เลยจะเป็นลนๆ ก็ เดี๋ยวถ้าเจอเห็ดปวกเยอะๆ ป้าเพชซี่ก็จะซื้อมาต้มใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ตู้ช่องฟรีซไว้ มันจะเป็นการถนอมอาหารทำให้เรากินช่วงไม่ใช่หน้ามันแล้วก็มีกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ แฟนทางบ้านก็ลองไปทำดูแล้วก็แค่ล้างเอามาต้ม แล้วก็ใส่น้ำปลาสักหน่อยค่ะ บางคนก็จะใส่เกลือก็แล้วแต่นะคะ มันถนอมอาหารได้แบบได้เป็นปีเลยนะคะ แต่ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ป้าเพชซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็มาชิมให้ดูแล้วนะคะ ส่วนใครสนใจกาแฟ petssy coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ แฟนทางบ้าน คุณแบบว่ากินแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะนอนไม่หลับนะคะ ใครไม่เชื่อนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ และกินแล้วคุณจะไม่เมื่อยตัวนะคะ คุณจะสบายตัวด้วยนะคะ นอนหลับด้วยนะคะ แล้วก็หัวคุณจะโปร่งจะโล่งสบายนะคะ คนที่เขาสั่งไปกินประจำเนี่ย ก็คือเขาสั่งตลอดเลยนะคะ ทุกเดือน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 เลยนะคะ บางทีเดือนละ 2-3 โปรเลยนะคะ เอ้ย 2-3 ชุดเลยนะคะ แฟนทางบ้านเขากินแล้วก็ดีนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่กับลุงคริสก็ฝากไปแค่นี้ก่อนสนใจก็ add ไลน์ทักเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนลาแค่นี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Thank you for watching. Bye bye.